ซูชิพรีเมียมหลากหลายหน้าที่น่าทานมากๆ ซาซิมิที่แร่กันสดๆ มาเป็นเซตใหญ่ชิ้นใหญ่คุ้มๆ วัตถุดิบคือต้องบอกว่าพรีเมียมที่สุดในย่านนี้ พร้อมชาบูพรีเมียมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูและเครื่องเคียงอื่นๆ จัดเต็มกว่า ห้าสิบ เมนู ทั้งหมดนี้ราคาเริ่มต้นแค่ สองร้อยยี่สิบแปด บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ ที่นี่คือร้าน Fujiyama Buffet อาหารญี่ปุ่นพรีเมียมย่านลำลูกกาคลองสี่ ร้านลับที่คออาหารญี่ปุ่นแถวนี้เขารู้กันว่าของสดใหม่อร่อยทุกคำ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาดูกันค่ะว่าที่ร้านนี้เขามีทีเด็ดอะไรบ้าง ข้อแรกเลยคือเข้ามาที่ร้านคือร้านตกแต่งสวย ร้านกว้าง สะอาดบรรยากาศดีๆน่าเข้ามาทานอาหารมากๆ และเมนูอาหารก็หลากหลายค่ะสำหรับบุฟเฟ่เขามี สาม แพ็กเกจให้เลือก เริ่มต้นที่แบบ Silver ราคา สองร้อยยี่สิบแปด บาท แพ็กเกจกลางแบบ Gold สามร้อยแปดสิบแปด บาท และแพ็กเกจพรีเมียมสุดคุ้มโอมากาเสะบุฟเฟ่แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น และวัตถุดิบของที่ร้านนี้คือสดจริงๆค่ะ ปลาแซลมอนที่เขาใช้คือเป็นปลาแซลมอนจริงๆเลยนะคะ แล่กันให้เห็นๆเลย เมนูอาหารก็ออกมาได้แบบรวดเร็วทันใจ สวยงามไม่ช้า แบบว่าทานฟินคุ้มๆไปเลยไม่อั้นตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีไปเลยค่ะ นอกจากนี้เขายังมีเนื้อวัว เนื้อหมู อาหารทะเล ลูกชิ้น ผักต่างๆ พร้อมเคาน์เตอร์บาร์อาหารให้เลือกทานแบบอร่อยไม่อั้นอีกหลากหลายเมนูอ้อราคานี้รวมเครื่องดื่มของหวานผลไม้และไอศครีมแล้วด้วยนะคะ คุ้มสุดจัดจ้านสุดในย่านนี้แล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นพรีเมียมที่อยากให้คอบุฟเฟ่ได้มาลองกัน อยู่ไม่ไกลใกล้กรุงเทพแค่นี้เองค่ะ search Google Map เจอเลยค่ะ Fujiyama Buffet